ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dokuro กันอีกแล้วนะฮะ นะ ก็ EP 2 แล้ว กังหู เกมอาร์ต พัน ใช่มันเถอะ โอเค continue เกมกันเลย ด่านที่2นะฮะ yes ด่านนี้จาก part ที่แล้วนะฮะ เราก็จะไม่ผ่านกันเลยนะ ไปเอาดันดันดัน วิ่ง ดัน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  อันนี้ผมก็จะทำการกระโดดไปข้างบนนะฮะ โอเค กระโดดตึ๊บโอเค แล้วก็ดันนี้ไป อย่าพึ่ง โอเค แล้วเราก็มากดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง ให้เจ้าหญิงขึ้นมานะครับโอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้กันแล้วนะ กดสวิตช์ให้เจ้าหญิงออกมา จาก part ที่แล้วนะฮะ เจ้าหญิงเรานี่ก็โอ้ใช้ได้จริงๆ โอเค ผ่านด่านที่2แล้ว saving ต่อด่านที่3เลยไหม โอเคนะต่อด่านที่3เลยแล้วกันนะฮะ โอเค นี่คืออ๋อ กระโดด เฮ้ยอ้ว คือมันลงเร็วมากอะ ชึบชึบ เราจะทำยังไงดีครับ ข้างบนเหรอ ชุบชุบ ชุบ ชุบ ตรงนี้ก็ไม่ได้แฮะ ฮึบ นี่ โอเค นั่นแหละ ไอ โอเคนะครับ โอเคสักครู่นะฮะ
เท่ากับมันเขียนอย่างนี้เหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับเท่ากับไม่ได้เขียนอย่างนั้นฮะ ก็เป็นการทะเลาะกัน กับสำหรับน้องของผมสองคนนะฮะ
อยากเขียนคือ
แล้วจะทำยังไงให้มันผ่านอ้อนั่นไงเกิดใหม่ละ มา ชุบ อึบเอ๊ะ ข้างล่างมีอะไรเนี่ยอุ้ยช่างมันเอ๊ะ ลองเดี๋ยววนอยู่ทางนี้ละเอ้ย กระเด็นไปซะโอ้เจ้าหญิงตกใจ ไป go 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 ผ่านด่านสักทีนะครับผม How bright ต่อด่านกันเลย ด่านที่4ไป กระโดด เปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กระโดดไปอีก แล้วก็เปิดตรงนี้ ด่านนี้มันง่ายจังเลย มา เปิดอีก อุ๊ย ด่านนี้ง่ายง่ายกว่าด่านอื่นนะเนี่ย ไป มา time to ตืดอยู่อ่านไม่ออกโอเคเซฟแล้วก็ไปต่อกันเลย ด่านที่5แล้วนะฮะ นี่คือ กด อ๋อ โอเคเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดูก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคนะ เราจะลองรับ ทีนี้ทำไงดี คือ อ๋อลากลงมาตรงนี้ โอเค ทีนี้ก็ลากลงมาตรงนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วเราก็เปิดมัน ตืดอยู่ เปิดตรงนี้เหรอ กระโดดขึ้นไปด้วยนะ ไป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  ลงลงลง go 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 ผ่านด่านแล้ว ง่ายจงเบย ด่านที่6อะไรเนี่ย โอเค cancel ไปก่อน โอเค ปุ๊บปุ๊บ โอ้ยนึกว่าอะไร กด ตรงลูกตุ้มเหรอ เพื่อ house เพื่อสวิง ตืดอยู่ กดตรงลูกตุ้มเพื่อสวิง หมายความว่าไง คือเอาง่ายๆคือผมต้อง ขึ้นไปใช่ไหม อ๋อผมเข้าใจแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจัดการตัวข้างบนก่อน โอ้ ปึ๊บจุ๊บนี่โอ้เรียบร้อย โอเค ผมพอจะเข้าใจแล้ว โอ้ผมรู้แล้วจะจัดการมันได้ยังไง จากประสบการณ์ นะ จาก mission ที่แล้ว ตีมันลงไปอย่างนี้อึ๊บ ก็ตีมันไป ตก โอเค ผมตายก่อนดีกว่า โอเคผมไม่อยากเสียเลือดไปมากกว่านี้ ตอนนี้ก็8 นาทีแล้วนะฮะ ชึบชึบ อึ๊บ นี่ไง ตก โอเคเดี๋ยวผมต้องไป ดันหินข้างบนลงมาก่อนนะครับ ต้องมาฝั่งนี้ แล้วก็ดัน ให้หินมันตกลงไปนะฮะ แล้วก็ มาตรงนี้ก่อนโอเค แล้วก็ดันไปฝั่งนู้น ดันกลับมาอีกนิดนึง โอเคครับประมาณนี้ นี่ เราก็จะ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะฮะแล้วก็ลบ ไป แล้วก็ปิดตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะมาเปิดสวิตช์ตรงนี้ อึ๊บ เพื่อที่จะให้เจ้าหญิงลงมาปะ มัวๆนะเนี่ย ผ่านด่านแล้ว รอเจ้าหญิงอย่างเดียว ผ่านแล้ว โอเค ด่านที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ไม่ได้นับ เก็บขวดยามา กดตรงขวดยาเหรอ อ๋อกดตรงขวดยาเพื่อจะเป็นอัศวินนะ โอเค นี่ แล้วก็อุ้มเจ้าหญิงลงไป โอเคแล้วก็วางเจ้าหญิงไว้ตรงนี้ แล้วก็มาเปิดตรงนี้อ๋อประมาณนั้นแล้วก็เปิดรอด้วย ปุ๊บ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  เอ้ยอย่าเพิ่ง What ว้า ตันตัน แปลงร่าง นี่วันนี้ก่อนเฮ้ย ไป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  ปึ๊บ มา โอเค น้ำยาจะหมดฤทธิ์แล้วนะครับผม โอเคผ่านแล้ว How bright โอเค น้ำยาจะหมดฤทธิ์แล้ว โอเคนะอ๋อมีเติมใหม่ อ๋อ เดี๋ยวเราขวดน้ำยาเต็มก่อน โอ้ มา ไม่กลัวหรอก ปึ๊บปึ๊บ นี่แน่นี่ แล้วก็เปิดตรงนี้ นี่นี่นี่อุ้ยอย่างเทพ มา เออ เอ้ยเอ้ยเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคนะกลายเป็นคุรุโรก่อนกลายเป็นกระดูก แล้วก็ จะเอาเจ้าหญิงออกมาอ๋ออุ้มนั่นเอง โอเค แล้วก็อุ้มเจ้าหญิง ออกมาแล้วก็กลายเป็นคุโรโร เอ๊ะ ไม่ช่างมันเถอะ แล้วก็เปิดตรงนี้นะให้เจ้าหญิงขึ้นมานะ แล้วก็ ตัด คัด และคัด โอเค ผ่านด่านแล้ว time to ตืดอยู่ หาไม่ออก นี่คือ อ๋อเปิดประตูให้เจ้าหญิงไป แล้วเราก็ต้องไปทางนี้ยืบโอเค อุ้มเจ้าหญิงกระโดดกระโดดสิ กระโดดไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเราไป กระโดดปึ๊บ เออ โอ้ คือ เฮ้ยอย่าเพิ่ง วิ่ง วิ่งกล่องนั้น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 กล่อง ปึ๊บปึ๊บ เดิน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  แล้วก็มาโอเค นะ อึ๊บ ไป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 ด่วนด่วนด่วน ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ มา อุ้ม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 อุ้ยเกือบตาย ตอนนี้เราก็ต้องรีบเดินนะฮะ โอเควางไว้ตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอารีบไปรีบไปรีบไปด่วนด่วนด่วน ผ่านแล้ว almost there โอเคไป ด่านต่อไปเลย นี่ด่านนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อ ช่างมันเถอะตอนนี้ผมเอามา10 ผมเอามาได้14 นาทีแล้วเราเจอบอสแล้วนะฮะอุ้ย โอ้การเดียน มา แปลงร่างนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่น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 เฮ้ยไม่ใช่ แปลงร่าง นี่นี่นี่ นี่โอ้ อุ้ยโดนทีเดียวตายเลยเนี่ย ต้องระวังอย่างมาก ปุ๊บปุ๊บนี่ ปุ๊บเอ้ยเอ้ยลบลบลบ อุ้ย มาทีนี้ก็ไปฟันมันต่อ เอ้ยเอ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าเดี๋ยวตื้ออยู่ เอาจะเล่นมุกอะไรต่อทีนี้ เอ้ยหลบได้ แล้วคราวนี้เราก็ดันไปนะฮะ ดันไปโอ้ย พังเฉยเลย โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ย นี่เล่นอย่างนี้เลยเหรอ คือต้องห้ามตายใช่ไหมประเด็น โอ้ย ตัวแค่นี้ก็ตาย บอสของด่านนี้ ยากจริงเลยจริง ชุบชุบ โอ้ย เอ้ย โอ้ยยากมากอะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย มาไม่กลัวละ เอ้ย หันมาดิ กระโดดโอ้ยไม่ทันว่ะ คือมันกุ้มใจตอนที่มันกระโดดนี่แหละ กระโดดมาดิ มาเลย เข้ามา อุ๊บเอาล่ะอย่างนี้แหละ เออ ลบก่อนลบก่อนลบก่อน กระโดดไปอีกแล้วตอนมาหลัง โอเคหันมาแล้ว กล่องอุ๊บโอเค ไปกันไปกันไป โอเค ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโดนซะเอง อ๋อผมรู้ละกล่องไม่ทำอะไร ลบก่อน แปลงร่าง หันมาเดี๋ยวเอ้ย กระโดดอีกแล้ว เอาละเอากล่องมา โอเคตรงนี้ใช่ไหม ดันดันดัน ดันมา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  กระโดดมาเลยนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แหละตอนนี้แหละฟัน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  ฟันฟันลบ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  โอเค น้ำยาจะหมดแล้ว เข้าไปอีกดิ เฮ้ยโอ้ย ตาย ต้องมาหมดเลยเหรอ ไม่จริงอ่ะ เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้ย เอ้ยเอ้ยเออ ตอนนั้นเกือบจะชนะแล้ว เฮ้ยข้างหลังข้างหลังระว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 ัง กระโดดดิเอานั่นไง มาทางไหนทางไหน ทางนี้ โอ้ย ยากจริงอะไรจริง นี่ก็อัดมา19 นาทีแล้วเนี่ย What the นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ หลบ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  เอามาปึ๊บ โอเค ไปรอฝั่งนี้ดีกว่ากระโดดมา นั่นไงเอ้ย อย่างที่คิดไว้ไม่ผิดเลย กระโดดมาดิ อย่างนั้นแหละนี่ แล้วก็อย่างเงี้ย โอเค ฟันฟันฟันไปฟันไปฟันไป เฮ้ยหลบหลบหลบ อ่ะจะเอาอะไรอีก มาเลย อ่ะ ตอนนี้ตัวเล็กแล้วจะทำอะไรอีกทำเลยเอากล่องลงมาอีกหรือ เอาละครับ มาเลยมาเลย จะกระโดดมาทางไหนอีก เอาเลยเอาเลยตอนนี้แหละกระโดดอีกเออ เออ เออเออเออ เออเออเออตายตายตายเฮ้ยโอ้ยนึกว่าจะทุบ เรียบร้อยครับ โอ้ stage complete เก็บดาบ ยังหล่ออ่ะ นี่ โอเค เข้าไปในประตูนั้น เดี๋ยวก่อนไป ก่อนไป นี่มันกระดิ่ง นะ แปลกันเองนะฮะ โอเค ไปแล้ว ปุ๊บ กลายเป็นเด็ก กลายเป็นกระดูกเหมือนเดิมอ๋อมีกระดิ่งอยู่ที่ตัวแอบยิ้มมีแอบยิ้ม แล้วมีแอบตามไปอีก ว้าฮ่าฮ่าฮ่าบอสยังไม่หมด โอเคนะคะ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ผมก็ ขอสวัสดีด้วยนะครับ